พบคนงามสามวัยสวัสดีสวัสดีครับ
ขอไปทีลอรีหาไกล
ขอเริ่มทางร่วมด้วยได้ไหม
มีธุระอะไรเชิญไปก่อนสิ
ฉันพอใจจะเดินไปกับเธอ
คำจริงเธอบ้าหรือดี
เอ๊ะทำไมจึงพูดอย่างนี้
เป็นเพราะใจไม่มีไมตรีต่อกัน
โอ้เธอจ๋าจะชังน้ำหน้าทำไม เชื่อบ้างไหมว่าใจฉันรักเธอมัน
อย่าพูดซ้ำอย่ามาเพ้อพร่ำกับฉัน รักรักนั้นจะมาพูดกันทำไม
รักจริงๆจึงวอนพูดจา
เสียเวลาคงไม่สมใจ
น้อยหรือนั่นมาทำผลักไส
ไปเสียไปอะไรเป็นคนแปลกคน
เห็นเธอเดินคนเดียวจะเปลี่ยวใจ
เอ๊ะทำไมเดินตามวกวน
ก็เพราะเดินตามบางทีก็เกิดผล
ดูสิดูพิกลเอ๊ะคนอะไร
หวานคารมคำคมแง่งอน
ดูว่างอนมาวอนทำไม
ก็รักนะสิจึงทนอ่อนไว
ดูสิคนอะไรทำไมดื้อจริง
้ โปรดจงคิดอย่ามาถือผิดคำรัก
ง่ายได้นักผู้จาหวังมาพึ่งพิง
จิตมุ่งหมายไม่มีแหนงหน่ายทอดทิ้ง
รักของหญิงมันอยากที่จริงจำเป็นรักยังไงไม่เคยสักที
ก็รักฉันสิไม่เห็นยากเย็น
เอวาจามาทำขู่เข็น
ดูหรือรักไม่เป็นทำเป็นเคลือบแคลง
เห็นฉันเดินคนเดียวเกี่ยวผ้า เสียเวลาพาที่ชี้แจง
รู้ดีๆว่าเธอน่ะปากแข็งตาของเธอแสดงไมตรีต่อกันขอจงมาเป็นทองแผ่นเดียว
คำจริงเจียวคารมสำคัญ
ขอจงมีไมตรีกับฉัน
ดูเรื่องคำรำพันวาจาหนาอาย น่าอดสู้ทำไมถึงตู่อย่างนั้น
แต่ใจฉันว่าเธอรักนั้นไม่คลาย
อย่ามาหวังปากคอนั้นช่างโหดร้ายว้าย
คิดไว้ทำไมไม่อายหรือเธอแม้ได้เคียงกันเพียงอึดใจถึงตายไปไม่คิดเลย
น้อยหรือมาวาจาอวดเพเยอ
ใจนะใจของเธอทำไมเก่งจริง